สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้องมามามาสิพามาลักหมากกันแอปเปิลพี่น้อง เอาไปตำมื้อแลงจ้ะพี่น้อง หลายหลายจ้ะพี่น้อง อย่าปากเด้อเขาเจ้าสิมาเห็น เนี่ยจ้ะพี่น้อง ใส่กระตาไว้ก่อน เดี๋ยวคนสิมาเห็นพี่น้อง เอาไปตำพี่น้อง เอาไปตำ เอาไปตำ อุ้ยหลายหลายพี่น้อง เอา หน่วยใหญ่ก็มีแล้วเด้อพี่น้อง เนาะ หลายหลายจ้า เอาไปกินกับแจ่วนะพี่น้องเนาะ นี่จ้าพี่น้อง ต้นมันต่ำจ้ะ บ่ไกลจากโรงงานจ้ะพี่น้อง พู้นน่ะพี่น้อง มีแต่หน่วยใหญ่ๆ น้องเบิ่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 ง เอาถึงบ่พี่น้อง โอ้ย นี่จ้ะ จอบเบิ่ง ย้านคนมาเห็น จักรยานคู่ใจพี่น้อง มีสองสามคันพู้นล่ะค่ะจักรยาน ผู้เพิ่นขับรถ ข้อยปั่นจักรยานพี่น้อง อีกคันสีดำน่ะยางรั่วจ้ะ สิไปเอามื้อนี้ล่ะพี่น้องเอ๋ย ฮู้ว่าพี่น้อง ปะยางรถเท่าใดจ้ะ เปลี่ยนยางนอกกับยางใน ตีเป็นเงินไทย อืม ทั้งเซอร์วิสพร้อมเกือบสี่พันบาทจ้ะ คันเว้าพี่น้องสิตกใจจ้ะ คันอันนี้จักรยานเด้นี่พี่น้อง อันคันรถยนต์จักสิส่ำใดพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะพี่น้อง พี่น้องเบิ่ง มันมืดนะพี่น้องบ่ค่อยเห็น หมากสุดท้ายพี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย อ้าย นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง พี่น้องไปไปกลับบ้านเดี๋ยวเขาสิมาเห็นจ้ะพี่น้อง ไปแล้วจ้ะพี่น้องพ้อกันจ้า เดี๋ยวคนสิผ่านมาเห็นนะพี่น้อง ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย